สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ The Locker Review นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Hamster Ball นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเกรียนกับเพื่อนผมกันนะครับ
ครับวันนี้ผมจะมาถ่าย รายการ The Locker Review กับพันธมิตร The 9 9เฮ้ย The No อ่ะ
The No The No The No
เออ โหแม่งจำชื่อไม่ได้
จำชื่อรายการตัวเองไม่ได้นี่มันยังไงเนี่ย คือว่า The No ก็เอ้ย
<laughs> กูดาวไง
The No ก็เอ้ย The No 9กับ The Locker Review ก็จะมาเล่นเกม Hamster Ball กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น2คนครับ ด่านนี้เลยนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมก็ฝ่าย ผมก็สีน้ำเงินนะครับ
เฮ้ยชนแม่งนี่
เฮ้ยฝ่ายสีน้ำเงินนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยชนเดี๋ยว
ผมแม่งโคตรกวนตีนเลยเฮ้
เออ
ย มันจะมีคน
แม่งอะไรวะ
จะมีคนเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงตกไปดิเอ้ย ตกไปดิเอ้ย
เออนี่ไงนี่ไง
มึงมาฝั่งกูไหมเนี่ย
มันจะมีใครผ่านไหมเนี่ย
เอ้ย เฮ้ยกูอยู่ฝั่งไหนวะ
เอ้ย
เฮ้ยเวน
มันเลยโคตรยากเลยอ่ะ
มันไม่ง่ายไงรู้จักมากเอ้ย
เอ้ย
ไอ้ เนี่ยเอ้ย เฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยตัวหายว่ะ เอ้ยกูไม่โดนด้วยโดนละ
เอ้ยโดน เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โดน เฮ้ยลม
เฮ้ยพัดลมเว้ยเอ้ย
เลยวะ
พัดลมยักษ์
เฮ้ยเบอร์อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
เฮ้ยพัดลมเบอร์อะไรวะแรงชิบหายเลย
โอ้ย
เอ้ย ยังไม่ผ่านเลยเอ้ยเรียบร้อย
จะมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงท่อครับ เอ้ยลงอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ย
แม่งฮานาโนชิป่ะเนี่ย
ไปทางไหนต่อวะเนี่ย
ลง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 ไปแล้วไม่เอาปัก
เฮ้ย
เอ้ยตกแล้วครับ
เฮ้ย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 จะมาแล้ว
ได้แล้วเอ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อย
เฮ้ย เฮ้ยถึงตรงนั้นแล้วเหรอ
โดนโดนเอ้ยเลื่อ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 ยเอ้ยเกือบแล้วเอ้ย
เฮ้ยเลื่อยอยู่ตรงไหนวะ
อย่ารู้เลย เอ้ย
ไม่มีเลื่อยแล้ว
แม่งโดนกับดักนี่ว่ะ
ขอบคุณเดโนกามากๆนะครับ
เออคือ
เลื่อยไม่มีแล้ว
ตามตื้อไม่ดีกว่าเนี่ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะได้เลยจะมาแล้ว
ฝั่งกูอ่ะโดนโดน โดน
ไปโดนเลยกูไปโดนจะชนะแล้วจะถึงแล้ว
เฮ้ยอย่าลงดิ
ว้าวชนะแล้ว
เอาละใกล้จบแล้วงานนี้
คือว่า The Locker ก็ชนะไปแล้วนะครับ1ด่าน ต่อไปเอาด่านไหนดีครับคุณพิเชษ
ครับเอาด่านสีม่วงครับโอ้โห
โอ้โหจัดไปครับ
ง่ายๆน่าดูครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชนแม่งดีชนแม่งดี
เอ้ย จะชนอย่างเดียวเลยนี่ว่ะเฮ้ย
มึงโดนมึงโดนอยู่ไหน
เอ้ยเส้นชัยเว้ย
เฮ้ยไหนวะ
เอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไวไปเลย
เฮ้ย มันไวอ่ะ
ไปเลือกปีด่านเนี่ย
ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งด่านนะครับ เดนนายก็อย่างเงี้ยครับเอ้ยเดนโน กากเลย
นี่จะม่วง
เอาด่านอะไรอีกเดียวครับคุณพิเชษนะครับ
ด่านล่างสุดแล้วโอ้โหน่ายากนะดู
โอ้โหด่านนี้มันแบบ
เดี๋ยวมึงโดน โดนแน่ โดนตุ๋ย
โอ้
อุ้ย เอาชน
โอ้ ย
ไปเอ้ย ไปก่อนแล้วโอ้ย อะไรวะ
ว้ากูไปแล้ว
เอ้ย โหด่านยากด้วยโหเฮ้ยแม่งผ่านได้ไงวะ
เออกูล็อกกูล็อก
เฮ้ยยังกูผ่านไม่ได้อ่ะ
กูล็อกอ่ะเออ ตก
ผ่านแล้ว ตกแล้ว
คุณพิเชษครับคุณพูดเบาไปไหมครับ
ครับ เฮ้ยไม่เบาดังกว่ามึงเยอะเลย ออกแล้วอยู่ไหนมึงโดน
อ้าย
มึงโด
โอ้ยถึงตรงนี้แล้วเว้ย
น เฮ้ยไปไงวะ
ไม่รู้เอ้ยตกแล้ว
เฮ้ยมึงโดนแน่มึงโดนเฮ้ย อะไรอะ มึงไป
เอ้ย
เฮ้ย ระวังโดนตุ๋ยอ่ะ
เฮ้ยตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เกิด
เอ้ย
ว้าเอ้ย รอดแล้ว
ว้าวผ่านได้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
ว้าว
โดนมึงโดนเอ้ย
ว้า
แม่งบังไหมวะ
ว้า
โอ้ด่านยากด้วย
โอ้ยไปไงวะ
ขึ้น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  เอ้ย
เออไปไงวะ
เอ้ย
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย
ได้แล้วโอ้โห แม่งยากชิบหายเลย
เออเอ้ย
หลอยอดิศรดีกว่าโอ้โหนี่ไง
โอ้ยใจเย็นเออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย
เฮ้อ
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งอยู่นี่ เดี๋ยวช่วยกันผลักดิช่วยกันผลัก
เฮ้ยทำไงวะ
เรา
เฮ้ย
ต้องมีพันธมิตรกัน ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยไปไงวะ
น่ะ
โอ้โหแม่ง
เฮ้ยกูต้องเล่นใหม่อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วจะมีใครผ่านไปในด่านนี้เนี่ย
อันนี้มี
เฮ้ยกูได้เลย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 เฮ้ยตกเยอะเย้
เฮ้ย
โอ
เด้งดิ้เฮ้ย
ย โอ้ยมาโคตรเจ๋งเลยโอ้โหโอ้ยตกแล้วตกแล้ว
เด้ง ไปผ่านไงวะ
ว้ากูล็อกโอ้ยตกแล้ววะ
หลอดโอ้ยเจอคอตาย
กูล็ เฮ้ยอะไร
เจอคอได้ทุบโอ้โหกากา เฮ้ยกูยังผ่านไม่ได้เลย
เฮ้ย ไอ้ทุบกู
เฮ้ยแล้ววะ ตอนนี้ต้องใช้สูตรนะครับโอ้โห
ส่งมาสูตรอะไร
โอ้ยปักสูตรโอ้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ไม่ตกดิ
อย่านะ
เฮ้ยปัก
เฮ้ยมันลงยังไง
เฮ้ย
<laughs> โคตรฟุก
แม่งผ่านได้หัว
โอ้โห
เอาแล้วครับ
มันเป็น
แต่โนก้ามอยู่นี้ตลอดกาล
เฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ๋อสวยงามมากโอ้โห
เฮ้ยนี่
แล้วก็ผ่านนะ
โอ้ย
ไปเจอค้อนมาเนี่ย
เฮ้ยยังไงวะเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลยโอ้ เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยค้อนอยู่ไหน
โอ้ยจะตกแล้ว
ค้อนอยู่ไหน เฮ้ยค้อน ไม่อ่อน
เฮ้ยมันไม่ลงอ่ะ
เฮ้ยค้อน ไง
<laughs> เออมันไม่ลงไม่ลงไม่ลงเอ้ยลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยค้อน แล้วติดกับปีศาจค้อน
วิ่งไปหาปลาดิ เออ โอ้ย ลงยากมากครับ
แล้วกำลังไปครับโอ้โหถึงเส้นชัยยัง
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย
โดนตุ๋ยแน่ทัน
เฮ้ยเดินเนยเดินนายเดินโน เฮ้ยเดินเนยตรงนั้นแล้ว
โดนตุ๋ยแน่ ปักไป
ว้ายจะไรกัน
โดน โดนมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย สอนนะโอ้ย จะเกิดมาไหมวะ
เอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยอย่าผ่านดิอย่าผ่านดิอย่าผ่าน
เอ้ย
เฮ้ยมันคนล็อกเลย
เอาแล้วครับเดินโนเก้ากำลังแซงหน้าครับโอ้โห
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย มันตัวอะไร
เฮ้ยนี่มันน้ำมันนี่หว่า
น้ำมัน
เฮ้ยน้ำมัน
หน้ามันน่ะ
เฮ้ยใช้สมุดอีเบเฟสโฟม
<laughs>
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ ยโดนจมแล้ว
จม แล้วก็รีวิวจะแพ้เดนโนเก้าในวันนี้ครับ
โอ้ยจมแล้ว
ระวังเฮ้ยอันนี้เกียนขยับเมาส์ โอ้ยเอาละครับเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวจ้าเอ้ยตรงไหนไปตรงไหนต่อ
ไปไหนวะ
เฮ้ยกูตรงนี้เส้นใจเส้นใจตรงนี้เส้นใจตรงนี้
ไอ้โกงอ่ะโห
อะไรกูชนะแล้ว
แม่ง
นี่ก็3เซตล้วนนะครับก็เป็นอันรู้ผลกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังเสียงเดนโน9หน่อยครับ
นี่ถ้าผมใช้แป้นพิมพ์นี่มันจะชนะมาก
คือว่าเมาส์มันใช้ดีกว่าเยอะมากเลยครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับคลิปของเราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ
ยังไม่จบ
ไม่จบ
ต้องถ่ายต่อ
ไม่ต้องครับยังไงเล่นไปก็รู้ผลอยู่ดีนะครับว่าใครจะชนะหรือแพ้แล้วก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอบคุณครับ